เอา ได้จักหางแล้วพ่อ สูตรหาง สูตรหาง หางบ่ปาก บอกนำแน่
ก็บอกไปเทื่อนึงแล้วได้สองเนาะ
เอาบอกเทื่อเหิง บ่ได้ยินแม่เนาะ
โอ้ย
โอ้ย
ก็ถามอยู่ตามได้หมดเลย
เอา แสดงว่าซั่น
ก็ยังหางได้สอง ก็ยังว่าอยู่ ลงมาก็มาถามอีก มันบ่แนวเฮ็ดง่ายปานใดเด้เด่น
ก็ฮู้จักอยู่ว่าบ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายน่ะ ข้อยเฮ็ดบ่เป็นนำดอก อันที่ถามเนี่ย อันที่ถามนี่ถามว่า เป็นจะได้ใส่บ่มื้ออื่นน่ะ สิพาไปเอา
เอา
จักมื้อจูดได้ เอาบั้งไฟเจ้าจักมื้อจั่งสิมาลอง เอามาลอง ข้อยอยากลองบั้งแรกเลย
เอาจั่งใดเขานัดวันที่ 6
วันที่ 6 ติ มื้อวันที่ 5 บ่ มื้อฮือ
เออ
พอดีบอกมันเจาะฮูน้ำบั้งแรกไว้เลย เอาบั้งแรกแล้วมาลอง
บอกเขาเจาะน้ำให้เพิ่นบ่
คือเอาบั้งแรกมาลองเลย ข้อยอยากเห็นผลงานแหม กระดาษเหลี่ยมก๊อบแก๊บมีหมดไป มีอุปกรณ์ไป
มันก็มาเฮ็ดมื้อนั้นเด้ มันก็สิบ่อยากหยังหลายแล้ว
โอ้ หางนี่คือถืกใจข่อยแฮงตัวนี้แหม รอยมันงามแหม เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นอันนั้นเด้ ข่อยก็เบิ่งเจ้าเฮ็ดมาตลอด ข่อยมองข้ามเจ้าคักอีหลีเด้ คือข่อยบ่เชื่อเจ้าปานใดเด้เรื่องหางนี่ แต่ว่ามันออกมามันคือเกินคาดแท้เอา
เอ้า บ่ฮู้จักกันเนาะ
ฮะ
บ่ฮู้จักกัน
ก็จั่งว่าอีหลีเด้ ข่อยว่าเฮ็ดนี่มันบ่เป็นตาได้เด้ เจ้า แต่ว่าเจ้าไปติดใส่บั้งของผู้ใดก็ตามแหม มันคือไปได้ทุกบั้ง มันคือนอนได้ทุกบั้ง ข่อยงึดหม่องนี้ล่ะ ข่อยว่าเบิ่งบ่เป็นตาเฮ็ดแต่เป็นตาได้เด้ ข่อยเบิ่งแล้ว โอ้ มันสิ บัดไปเบิ่ง บัดไปเบิ่งการบั้งไฟไปแล้ว เห็นบ่ จั่งบั้งของบูทองคำ เห็นบ่ บั้งไฟของบูทองคำนี่ เขาเว้าก็เว้าเนาะ คือมันหางเจ้ามันเบาโพด อันหนึ่งข่อยวิเคราะห์เด้นี่ การระบบมันไปนี่ ข่อยเบิ่งมันพอดีอยู่ แต่พอมันวางหางปึ๊บ ถ้าหางเบา มันจะเอาหางขึ้นแม่นบ่
หางเหลาแรกเด้นี่
ฮะ
หางเหลาที่แรกเลย
เออ หางโสถิ่มล่ะ ข่อยจนว่าสิไปรอดบ่ไปรอดพุ่นล่ะ เว้าก็เว้าเนาะพ่อเนาะ ข่อยเว้าแต่ใดว่าหางนั้นผู้ใหญ่บ้านสิเอาบ่ เจ้าไปบอกข่อยไปเอาแหม ข่อยว่ามันสิไปบ่รอดบัดนี้ แต่ว่าจักขีดกว่ามันนั่น จักขีดเอา
4 ขีด 5
4 ขีด 5
มันก็ธรรมดาบั้งไฟ
บ่ ถ้ามันใส่ 4 ขีด 3 นี่ โอ้ 4 ขีด 5 มัน เออ มันก็หนักอยู่เลย หางหนักอยู่ มันกดเหลาบ่ได้ มันความหมายของข่อยคิดว่า หรือมันเป็นระบบเผาไหม้แต่นี่ มันเป็นการบ้านนิดนึง มื้อนั้นนิดเดียว เจ้าคิดว่าในความคิดของเจ้า เจ้าว่ามันเป็นหยังอ๋อ เอ้า ความคิดของเจ้า มื้อมันออก 293 นั่น แต่มันใส่หัว ใส่หัวดอม
มันอาจสิย่อยลงว่า
บ่ย่อย บั้งไฟบ่ย่อยนี่ บั้งไฟตั้งทีรีเลยนี่ แต่ว่าเวลามันหมดควันระวางหาง มันสิใส่หัวเป็นตัวเดิน หัวดอม มันบ่ขวางโตแหม เว้าง่ายซะ มันไปทางหัวนิดนึง เออ ถ้ามันขวางโตมันสิไปนำลมเบาๆ เด้ คือจั่งบัดนี้ การเบาบัดนี้แม่นมื้อนั้นบัดนี้ มื้อจูดมื้อที่สองอีก บัดมื้อลำโตบ่ได้น่ะ นั่นมื้อนั้นหางเบาที่สุดเลย เวลามันอวยใส่ลม มันเอาหัวสู่ลม มันสิอยู่อิงติ่งเด้ จังหวะนั้นแหละมันได้เวลา บั้งไฟ เวลามันหันใส่ลม หัวสู่ลมนี่ มันสิอยู่เฉยๆ มันสิชะลอ บัดนี้มัน พอมันขวางมันก็ไปนำลมเรื่อยๆ จั่งซี้แหม
หางก้อม
เออ บั้งไฟหางก้อม
ทีนี้หางก้อมมีหางหนึ่ง
ฮะ
เมื่อก้อมตัวนั้นอีก
เด้
20 ตัวนั้น 20
ใส่ 20 แล้วนี่
เนี่ย ไม้มันสิบ่ได้ ข้อยเลยเฮ็ดเอามันได้
โอ้ นี่ เนี่ย มันได้อยู่ติบัดนี้ สมมุติว่าใส่สองเท่าใดก็ 20
เออ
เจ้าเคยใส่บ่
เคยใส่
เคยเฮ็ดบ่ 20
เคยใส่
อ๋อ เอาเป็นบั้งรองใส่เพียงพอ เนาะ
ก็ได้ ก็ได้
เออ เอาหางนี่ใส่เป็นบั้งรอง มื้อบั้งแรก บั้งเฮาอัดแหม บั้งรองซั่น บั้งนี่
ใส่บั้งงาม
ฮะ เอาบ่ใส่บั้งงาม สิใส่บั้งไหน บั้งแรกบ่งามดอก เชื่อข้อยโลด <coughs> คอมันจะกิ่วนิดนึง แต่หมู่อัดออกมาบัดรุ่นแฮ่งสิงามกว่านั้น ข้อยเชื่อข้อยเลย เออ อีหลี บัดบั้งนั้นมันเป็นบั้งแกเป็นผู้อัด ไอ้ผู้ช่วยอ่างแกว่าอยู่เด้ว่า มันสิบ่ปานใดเด้อ เพราะว่าเป็นบั้งแรกจั่งซี้นะ บั้งแรกมันจักสิออกมาจั่งใดแบบใด มันอาจสิบ่งาม แกก็บอกก่อนเลยเด้ แต่ก็แม่นอีหลี ใต้หัวน่ะ มาเป็นสัตว์ที่สองมันบัก มันบักจักหน่อย ปกติบั้งหั้นมันสิบ่บักเด้ ก็เลยว่าสิเอานี่ล่ะ หาง 20 นี่ล่ะใส่
ลองก็ได้
นี่ล่ะ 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 ป๊าด บัก ก็เขาว่าเนาะ บักหางที่เฮาโซกันแหม อันใส่แหม บักคด บักคดซื่อแหม เจ้าว่าแหม ว่าใส่บูททองคำแหม ป๊าด ข้อยบ่น่าเชื่อดิ ปลายหางแตกแหมพี่น้องนี่ ปลายหางแตกขอหนึ่งเลยครับพี่น้องนี่ บัดนี้บั้งไฟขึ้นมื้อนั้น บ่แม่นขึ้นค่อยๆ เด้ บั้งไฟมันแฮงเด้ บั้งไฟเขียนเด้ แต่ว่าพ่อแหลมลาวด้วยความรู้ความวิชาของลาว บั้งไฟบ่กินหาง บ่ใช่ง่ายเนาะ บ่กินหาง แต่มันกินหางบ่เหลือดอกข้อยว่า ถือว่าเอาไปมาข้อยชักสิยอมรับ โดยที่ว่ากล้า กล้าแล้ว เอา ตั้งกี้ข้อยยังคิดอยู่เด้ คิดว่าลาวเฮ็ดได้สูตรหาง
ป้าสร้างเขาถามกับผมเนาะ
เตี้ย
บอกแล้วหางบอกไง
เตี้ย ถือว่าบ่ธรรมดาล่ะเด้ ข้อยเบิ่งอยู่นี่ เก่งกว่าผู้ใหญ่บ้านอีก ข้อยบอกได้ บอกเลยว่าเก่งกว่าผู้ใหญ่บ้าน
ห้วย ห้วย ห้วย
เอาอีหลี
จะมาว่าใส่กันนะ
เอา ข้อยยอมรับแม่น อันเว้ามันส่วนบุคคลนี่ล่ะ คนเขาสิบ่ให้ยอม
แต่ล่างเท่านั้นน่ะ เป็นแต่ล่าง เป็นแต่นี่เลย รู้จักมือบ่
เออ
มือ 10 สลึงมือท่านเก้า
บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักบ่ฮู้จัก
นั่น
บ่ฮู้จัก
ฮู้จักแต่ล้างเท่านั้นล่ะเนี่ยว่า
เอาฟังแต่ว่า อัน สมมุติว่าเนาะ ไปเอาค่ายใดมาก็ตามจังซี่แหม ตามที่ผมสังเกตปีกายเนาะ ปีกายเอาแต่เหลามาจังซี่แหม มาถ่วงหางเองจังซี่แหม ข้อยว่าปกติคนถ้าว่าแม่นเจ้าของบั้งไฟมาถ่วงหางเอง มันยากอยู่เด้ มันเป็นการบ้านหนักหนักอยู่เด้พ่อแหลม
มื้อเช้าโทรมา
ไผโทรมา
สิชวนไปอำนาจ
พยาบาลติ สิไปเอาบั้งไฟ
โอ้ย บ่เชื่ออีกแล้ว
ใส่หนี้กันไปบั้งไฟ เอาบอกค่อยๆ บ่ติ
ให้หมดแต่ปีกาย
เอาบั้งไฟยืมไหม บั้งไฟยืมไปจูดไหม ฮะ
เข้าเดียว
ยังจักบั้ง
บั้งเดียวนะ
บั้งเดียว อันที่ยืมไปแหม
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เออ เอาไปทวงบ่ ให้ได้มา สมมุติว่าไปอำนาจได้บั้งไฟมาแหม ไปวางสิ เอามาให้เจ้า ให้แม่จักบั้งนี่เปียง อันยืมพ่อแหลมไปจูดปีกายนี่ ให้ข้อยว่าบ่
เจ้าสิว่าแล้ว
เอา ข้อยก็ เอา หาเว้าเนาะ <coughs> ยืมไม่ยืมตัวเนาะ ก็ต้องมาใช้หนี้กันตัว บั้งไฟบ่แม่นหนี้เป็นเงินเป็นคำเด้อพี่น้อง อย่าเข้าใจเด้อ ลาวยืมคือหนึ่ง แล้วบั้งไฟบ่ทันลูกค้าเพิ่น
นู่นนู่นนี่นี่ นู่นนู่น
เออ ลูกค้าเพิ่นบ่ทัน เพิ่นก็เลยมายืมบั้งไฟพ่อแหลม คือบั้งไฟหมอช้าง ว่าง่ายซะนำกัน ค่ายเดียวกัน ตั้งก่อนปีกายนี่ล่ะ แต่พ่อแหลมลาวเฮ็ดเองเด้ ลาวเอาแต่บั้งมาเด้ ลาวเข้าเองเด้ ใหม่ๆ ตั้งแต่กี้ผมก็บ่เชื่อแล้วพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ชักสิยอมรับกล้าแล้วล่ะ เพราะว่าเห็นหลายบั้ง เห็นหลายที่แล้ว ยิ่งมาเห็นของบูทองคำวังหันนี่ ออก 293 น่ะ ผมเลยว่า ตัดสินใจแล้วเชื่อ เชื่อเนาะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับพี่น้อง เห็นแล้ว บัดสุดท้ายก็ต้องยอมรับ คนเฮามันต้องยอมรับเด้ อาจารย์ใหญ่เด้นี่ แต่ว่าหางแต่ละหางนี่ ข้อยเบิ่งแล้ว เบิ่งเนื้อไม้แล้ว เหนียว เหนียวทุกหาง เพราะหยังมันเป็นเนื้อแบบที่ว่า มันเหลายากแม่นบ่พ่อแหลม
มันเหลายาก มันสน
มันสน เออ ค่ะ ไม้มันสนนี่แม่นโลด เหนียว ผมเชื่อว่ามันเหนียว ถ้าเหลาแล้ว พัว พัว พัวไปนี่ โอ้ย พี่น้องจั่งถ้ารอเบิ่งเด้อ บั้งรองบั้งแรกพี่น้องก็อยากเบิ่งหลายอยู่ดอกว่า ถ้ารอถ้าเบิ่งบั้งไฟพ่อใหญ่แหลม มื้อบั้งแรกมันสิเป็นจั่งใด รอลุ้นบักคักเด้พี่น้องเด้อนี่ FC แฟนคลับทุกคน รอเบิ่งครับพี่เนี่ย คันเบิ่งพี่น้องอยากได้มาเอาก็มาเอาเดี๋ยวนี้ ลาวแต่งหางไว้แล้ว ก็คือเว้าง่ายๆซะ ขายอยู่นี่ เว้าง่ายมารับเอาเอง บั้งละ 1,300 เนาะพ่อเนาะ ถ้าไปให้ไปส่ง ถ้าไกลๆจั่งซี้ สี่บั้งห้าบั้งจั่งสิไป มันจั่งสิคุ้มค่าน้ำมัน เออ บั้งละ 1,500 ให้ไปส่ง จั่งว่ากัน อันเอาหลาย เพราะว่ามันเว้ากันได้อยู่ แต่ถ้ามาเอาอยู่นี่บั้งละ 1,300 ครับพี่น้อง บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง แต่ผมก็คอบั้งไฟแหละครับ การันตีได้เลยครับ พ่อใหญ่ลีการันตีได้ บ่ผิดหวังครับพี่น้อง คือนะ เดี๋ยวนี้ผม ทุกปีผมก็ว่าลาวโนเนมอยู่ดอก แต่เดี๋ยวนี้ประมาทบ่ได้แล้วครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งเลย
มาอยู่นำกัน เลยฮู้จัก
มาอยู่นำกันเลยฮู้จัก ตั้งกี้บ่อยู่เด้ มีแต่มาฮับไปจูด มีแต่มาเอาไปจูด แล้วก็ไปนำ ไปอยู่ไปนำกันอยู่ แต่บ่ได้มาอยู่แหม มีแต่มาเผินๆ ซื่อๆ แต่ว่าเบิ่งคักๆ แล้ว ด้วยความหนึ่ง ด้วยความใส่ใจ ลาวใส่ใจ แต่เพียงอย่างเดียว บ่องผมได้ตีเดียวนี่ เว้าซื่อๆ เลย ตีต่อหน้าต่อตาเลย หางบ่เกลี้ยง บ่เอากระดาษทรายมาลูบคือเขา บ่กำกระดาษทรายจวดจาดจวดจาดคือเขา เอาบ่ ข้อยซื้อมาให้กระดาษทรายเท่าหนา เอ้ย กระดาษทรายหยาบๆ เอาบ่ เจ้า
โอเค
เอามากำหวดซื่อๆ แหม กำหวดเสี้ยนไม้แหมพ่อแหลม คือค้องมีดค้องหยังมันสิบ่เห็นเด้ เวลาเฮาเคียนกระดาษเคียนก๊อบแก๊บเขามันสิเรียบ เจ้าเห็นของเขาว่ามันเรียบๆ เจ้าเห็นบ่ แต่ว่าของเจ้านี่มันเป็นตูดปูดตีดปีดอยู่ เคียนกระดาษเข้าไปแล้วก็เลย เอาว่าจะซื้อกระดาษทรายหยาบมานำ หรือสิให้ข้อยเป็นผู้เฮ็ดอันนี้บ่ เป็นผู้ลูบกระดาษทรายให้บ่ เวลาจะเฮ็ดหางแล้วจังซี่
แล้วแต่ แล้วแต่
บ่ปาก
มันก็กวกไว้สิวะ
เอา ขอบคุณมากครับที่เอามาส่งครับ ขอบคุณครับ เอา ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอา ขอบคุณคือไปพุ่นนั่นนี่ เอา โอ้ เอา โอ้ย บ่ได้กินจ้อย เอามาแต่ไสนี่ อัน แม่นอีหยังนี่
บ่ได้
ฮะแม่ เจ้ามาแต่ไส
สวัสดีค่ะ มาตาโกสุมค่ะ
อันเจ้าไปตรวจ เจ้าเป็นแม่ อสม. ติ
ค่ะ
โอ้ย หญิง เปิดอันในกระปุกอะ 80 บาท
มื้อนี้เจ้าได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดอีหยังเนี่ย
บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังเลยค่ะ
อยู่ตู้เย็นเนี่ย
เอา
ในกระปุก
ขายซี้นแดดเดียว
ขายซี้นแดดเดียว
ค่ะ
อันซี้นสองแดดมีบ่ เฮาก็จะ
มีค่ะมีฮอดซี้นหกแดด
ฮะ เอาไปดีกว่า
มันไม่มีเหรียญเนี่ย เธอนับเอาแบงค์ 20 ไปเลย
โอ้ แม่ อสม.
อุ้ย แม่ค้าแม่
เอายาย อยากกินข้าวกับหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังไป
โอ้ โอ้ อ่อม อ่อม อ่อมแซ่บๆ ดิ
อ่อมหยังเนี่ย
อ่อม อ่อมกบ
ว่ามันอ่อมแมว
พวกทั่วทีบทั่วเดียว
Thank you.
ก่อนสิอ่อมย่างก่อนเด้อครับ ย่าง ย่างแล้วมาฟัก ฟัก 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 แล้วก็มาอ่อม แซ่บ นี่แล้วก็แล้วง่าย แต่เช้าเท่าปานนี้ท่านกินอีกอยู่ อันนี้คือยายป่วง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อันนี้คือยายหยังก่อน ยายหยังก่อนเนี่ย
ยายปุกลุกค่ะ
ยายปุกลุกกับแม่ อสม.
บ่เอิ้นยาย
เอิ้น
พี่
แม่ อสม. เอ้ย เงยหน้าขึ้นหน่อยสิ ก้มหน้าก้มตาทำอะไร เพิ่นน่ะเบ้ย เพิ่นน่ะ โอ้ ชูสองนิ้ว ปวด
เขาบอกว่าข้าวเจ้าในหม้อ
ครับพี่น้อง มีแต่ อสม. มีแต่ มี บัดนี้ลืมผักอีตู่ อย่าจื่อ
หยังอ่ะ
ผักอีตู่ไปปลูก
โอ้ย เหี่ยวเบิดแฮง
ปลูกได้คือเก่า มันติดคือเก่าครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้สำหรับมื้อนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ